เดี๋ยวเขาก็มา ร้องหาพวกนั้นแหละ แตกตื่น มันจะวิ่งไปกับเขาไหมนี่ มันจะวิ่งไปเลยนี่ เออ มันจะขึ้นเหรอ มันรู้ด้วยนะว่าของบ้านฉันอยู่ตรงไหนอะไร
ของมัน
เออดูดิเอาจริงอ่ะ นี่แหละเขาถึงว่าไม่ให้เลี้ยงตัวผู้ด้วยกันเนาะ มันรู้ด้วยนะ แตกตื่น อยากโชว์
นี่ครับพ่อพันธุ์ยักษ์ใหญ่ของเรา
เดือนหกเดือนก็ประมาณมีไหมสองตัว
อืม
หนึ่งตัวสามตัว ครับสองตัว แล้วก็มีตัวผู้เล็กเพิ่งเกิดอีกตัวหนึ่งมั้ง
เพิ่งเกิดตัวหนึ่ง
เยอะมากคุ้มมาก
คือชุดนี้ส่วนมากจะมีแต่ตัวเมีย
ใช่
ชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมีย
ตัวเมียใช่ค่ะ
แบบเยอะมากแล้วก็ตัวผู้นี่มีห้าหกเดือน
ค่ะ
อยู่สองตัวแล้วก็ตัวผู้เด็กอีกหนึ่งตัว
อยากโชว์ความหล่อเนาะ อ่าดูหางก่อนหางสวยมาก
คง ก็คือหลักๆก็จะเป็นแม่พันธุ์มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วก็ผลงานกับเจ้าพายมงคล
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องเราหน่อยครับ
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามหก สองห้าหกสอง ค่ะพี่บอย
ครับผมคุณผู้ชมที่อยากเอาควายไปตั้งเหล่าครับพันธุกรรมดีๆคือ
ใช่พันธุกรรมชัดเจน
ที่นี่คือเป็นเหล่าควายยักษ์ควายงามควายใหญ่ครับของประเทศไทยเลยแหละครับจัดเก็บพันธุกรรมดีๆหลายต่อหลายตัว
ใช่ค่ะ ใช่ สายไทรอยด์
สำหรับเจ้าพายมงคลนี่เหล่ากอพันธุกรรมเป็นไปเป็นมายังไงครับ
อ่าพ่อคือโคชสารค่ะ ของกำนันโป๊ตเนาะแม่เป็นแม่บุญรวยค่ะ ของเสียต่อ
พ่อคือโคจสาร
ใช่ค่ะ
ลุงกำนันโป๊ต
ใช่ค่ะ
แม่คือแม่บุญรวยเสียต่อทับทัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่บอย
เนี่ยครับพันธุกรรมควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทย
ตอนนี้